ทางดีเจฮะเนาะ
สี่ ห้า เจ็ดรถคันนี้เมาแล้วเนาะ
แล้วก็กู
สาม
กูอะไรก็ไปเลยหาหา
สี่ ห้าห้าคน
หาคนหัน เอาแบ่งห้าร้อย
น้องเอาเมีย
ทุกคนเจ้าก็ได้ห้าร้อย ห้าร้อย
เงิน บ่ว่าดอก
ปีดขีบว่ากันนี้จะหน่อย
เงินเจ้าโคตรเงินเจ้าโคตร
เจ้าโคตรลูกตาเจ้า
บ่เขาบ่ได้ว่า
ว่าแต่มึงมากับบอกสีมันมากับอะไร
เออ ถ้าถ้าลุงซีมานำก็ได้
อ่า สีมันมา
อย่าอย่ามานบกับคอยนะ
ว่าแชร์กูผากแม่กูผากนะ มันเป็นแนวนะ
เปลี่ยนกันมา
เออ อะไรจะว่าให้เข้าใจเข้าใจบ่ล่ะ ต้องเข้าใจนั่นนั่นแหละ แต่ถ้ามึงมามันก็ได้
เออ
มึงมาก็ได้มึงมามึงได้
เดี๋ยวคนนี้ป้าป้า เออสบายดีสบายดีสบายดีก่อนสบายดีก่อน สบายดีก่อน สบายดีก่อน สบายดีก่อนเร็ว สบายดี นมมือก่อน บักมีดเด้ อ๋อ บักมีดอยู่ไส บักมีดอยู่ไส ฮะ บักมีดอยู่ไส
มีเค้กไม่ได้นี่ แล้วคอย เจ้าคอย
แล้วต้องใจ ลิ้นไปไอ้ตามสบายเลยนะ ลิ้นไปเลยลิ้นที่ที่ เราเฮ็ดนี่นั้นก็บอกเป็นยังกินแล้วต้องใจ จะคอยลอยกัน กินแล้วที่ทำไปเอาเงินอยู่ แก้มเปิ้นเปิ้นขามันเปิ้นไทยเรา มากินเหล้ากินแล้วต้องใจ เงิน ขอใจดีดอกนาสาวบ้านเมืองถ้าบ่มีเงินจะมาลวดลาย
ทางไอ้บอสิเมื่อน้ำไอ้บอทางไอ้บอสิเมื่อน้ำไอ้บอเดียว คือมาเป็นเรื่อง ปวดเดียวเหมือนเสตะปู พอจึงดังเท้า สองเฮาเหมือนคำตอนมา บอกให้ให้จองคอยทางไม่แล้วเที่ยวตามไม่แล้ว
เออ แม่ครัวแม่ครัว แม่ครัว เออแม่ครัวนี่แม่ครัว
อันนี้น้องไข่ไปเลยเนาะ เออน้องไข่น้องไข่
พักอยู่ใส เป็นจังใดสบายดี โปรดกับเขา แฮปปี้ ดี บ่ กินข้าวแน่เด้อคำแพง คอยลงแห้งเหลือแต่คอ หากอายไปในเขาสอง ถ้าจะลองใจ ให้บอกกับเขา ไปว่าไอ้ตายจากใจ เจ้าไปแล้ว ก็แค่พี่ว่ามาแซวแอบถามทางให้บอกกับเขา ไปว่าแค่พวกบ่พอ มาพอกัน อย่าสิให้เขาสงสัยยัง เกี่ยวกับเรา ไม่สิเลยก็ บอกไปตั้งเถื่อนั้น อันกุชชี่เนาะ ที่เมื่อป้าห่อนะ เออ ยังบ่หลายดอกยังประมาณสี่ห้าคนนี่แหละนี่แหละนี่ อันพีเจพีเจอ่ะ ทางดีเจฮะเนาะ คือขนาดนะ ใส่แว่นตาคอยอยากทุบแว่นทิ้งเลย
โยกแก้วเบี้ยหาโยกเด้
คนนี้